เข้าสมาอะไรเนี่ย ก็เลย <laughs> เดินเพนะเดินเพนะ เริ่มดื้อแล้ว มาเที่ยวแปะวิลเลียมค่ะวันนี้ โอ้ พาวิลเลียม KL นะคะวันนี้มากินอะไรก็ไม่รู้นี่ khimji กิมจิราเมนกินไม่หมดค่ะไม่อร่อย ฮัลโหล ฮัลโหลกินอะไร กินหมี่ กินก็ไม่อร่อยเนาะ กินเหลือกันเป็นแถวๆเลยนะคะกินไม่หมด อะไรนี่อยากจะดูกับเขานี่ <laughs> อุ้ย ดื้อดื้อ
<laughs>
ไปแล้วเล่นกันแล้วดื้อละปุยาหวานแล้วปุยาหวานแล้ว ปุยาหวาน เอา ไปไหนกันละ เอา